สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์ข่าวนะทางด้านสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ การรบในยูเครนนะครับต้องบอกว่าหนักหนารุนแรงขึ้นนะครับหลังทรัมป์ประกาศนะคว่ำบาตรบริษัทยักษ์ใหญ่น้ำมันของรัสเซียนะครับ Rosneft แล้วก็ Lukoil นะเพื่อกดดันรัสเซียให้เข้าสู่การพูดคุยสันติภาพนะครับต้องบอกว่าไม่ได้ผลจริงนะครับแต่เป็นวิธีตีกินของทรัมป์อีกครั้งนะครับที่อวมหนักนะแท้จริงเนี่ยคือยูเครนที่ถูกรัสเซียนะครับบุกรุกคืบหน้าอย่างหนักแล้วก็รวดเร็ว เพื่อยึดพื้นที่ของยูเครนเพิ่มมากขึ้นนะครับก่อนเข้าสู่กระบวนการเจรจาสันติภาพ และพื้นที่ยึดครองแล้วก็ผนวกไปแล้วบอกเลยนะครับว่าไม่มีคืนนะสรุปว่ายูเครนเนี่ยมีแต่เสียกับเสียนะฮะสหรัฐก็ตีกินทั้งยูเครนและรัสเซียนี่แหละครับสไตล์ของเขานะครับ flip flop นะชักเข้าชักออกเปลี่ยนได้เสมอนะครับวันนี้มาดูข่าวอัปเดตนะสถานการณ์รบในยูเครนกันนะครับ ข่าวต่างประเทศนะครับรายงานว่าเครื่องบินรบนะครับใหม่สุดของรัสเซียสร้างความหายนะนะตลอดบรรดาแนวหน้าของยูเครนนะครับ โดย Su สามสิบ เอส เอ็ม สอง เผาบรรดาแพทริออตของสหรัฐนะครับแล้วก็การรบนะทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินของยูเครน ซึ่งกองกำลังของรัสเซียนะครับมุ่งหมายสำหรับการทำกำไรเพิ่มมากขึ้นนะครับก่อนข้อตกลงที่มีโอกาสเป็นไปได้ โดยเครื่องจักรสงครามใหม่สุดนะครับของรัสเซียเนี่ยอยู่ในโหมดการโจมตีแบบเต็มพิกัดขณะที่สงครามยูเครน อาจจะมาสู่การสิ้นสุดหนึ่งนะครับในเร็วๆนี้ ซึ่งบริษัทนะครับทางกลาโหม Rostec นะครับของรัสเซียได้ตีพิมพ์รายงานนะครับที่มีรายละเอียดฉบับหนึ่งต่อ Su สามสิบ เอส เอ็ม สอง นะครับที่กำลังทำลายยูเครนนะครับว่าทำได้อย่างไรและรายงานฉบับนั้นนะครับได้กล่าวว่า Su สามสิบ เอส เอ็ม สอง มีผลกระทบในระดับสูงต่อบรรดาแนวหน้าของยูเครน โดย Su สามสิบ เอส เอ็ม สอง นะครับได้ทำลายนับเป็นร้อยๆนะครับของบรรดาอาวุธของยูเครนรวมถึงระบบแพทริออตนะครับที่ผลิตโดยสหรัฐ Su สามสิบ เอส เอ็ม สอง นะครับของรัสเซียกระหึ่มท่ามกลางสงครามนะครับจากกลุ่มบริษัทส่งอาวุธส่งออกอาวุธนะครับรัฐของรัสเซียนะครับ Rostec จากแหล่งข่าว Military Watch นะครับว่า อากาศยานประเภทนี้ได้ยืนยันประสิทธิผลของพวกมันทั้งหลายในปฏิบัติการพิเศษทางการทหารซึ่งพวกมันทั้งหลายนะครับมีหนึ่งบันทึกของนับเป็นร้อยๆนะครับของบรรดาเป้าหมายทางอากาศและทางภาคพื้นดินที่ถูกทำลายรวมถึงบรรดาระบบแพทริออตนะครับ ต้องขอขอบคุณเรดาร์ที่ส่งพลังนะของพวกมัน Su สามสิบนะครับ เอส เอ็ม สอง เนี่ยสามารถมองเห็นไกลกว่านะครับแล้วก็อย่างแม่นยำมากกว่านะด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ปฏิบัติการของลูกเรือ ในทางกลับกันนะระบบการรบนะทางอิเล็กทรอนิกส์นะที่ล้ำหน้าทันสมัยทำให้ เครื่องบินรบนั้นนะครับเผชิญหน้าบรรดาอาวุธนะที่ยิงจากอากาศได้อย่างมีประสิทธิผล โดย Su สามสิบ เอส เอ็ม สอง นะครับได้เข้าสู่ประจำการในต้นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ถูกเกี่ยวข้องอย่างมีประสิทธิผลนะครับในการสู้รบนะครับในยูเครน และรัสเซียยังได้ใช้ Su สามสิบ เอส เอ็ม สอง เป็นบรรดา ตัวเบี่ยงเบนนะครับความสนใจนะที่จะคุ้มกันนะบรรดาเครื่องบินทิ้งระเบิดที่กำลังบินเหนือยูเครนอีกด้วย Su สามสิบ เอส เอ็ม สอง นะครับที่ล้ำหน้าของรัสเซียนะครับได้ถูกพัฒนาโดยสำนักออกแบบทดลองนะครับซูคอยนะในความเป็นหุ้นส่วนนะครับกับองค์กรเออร์คุต เครื่องบินรบไอพ่นนะครับที่ล้ำหน้าทันสมัยด้วยเครื่องยนต์คู่นะหลายบทบาท เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับที่ถูกปรับให้ทันสมัยของ Su สามสิบ เอส เอ็ม Flanker ถูกติดตั้งอุปกรณ์นะครับด้วยเครื่องยนต์ เอ แอล สี่สิบเอ็ด เอฟ เอส หนึ่ง ที่ทรงพลังมากขึ้น เรดาร์นะครับ ไอ อาร์ บี ไอ เอส นะ เอ็น โอ สามสิบห้า เอ่อ ระบบการบินนะครับที่ถูกปรับปรุงและก็อาวุธที่ทันสมัย ถูกดำเนินการนะครับด้วยระบบ การบินที่ถูกปรับปรุงและก็การบูรณาการนะครับของเครื่องยนต์ เอ แอล สี่สิบเอ็ด เอฟ เอส หนึ่ง ที่ถูกพัฒนานะครับสำหรับ Su สามสิบห้า มีอาวุธแม่นยำสูงที่จะโจมตีทำลายต่อบรรดาเป้าหมายทางอากาศทางพื้นดินและทางทะเล นะที่ระยะทางของหลายร้อยกิโลเมตร สามารถบรรทุกบรรดาระเบิดนำวิถีนะครับ เค เอ บี สองห้าศูนย์ นะเช่นเดียวกันกับขีปนาวุธนะครับ เอ็กซ์ ห้าสิบเก้า เอ็ม เค สอง จากอากาศสู่พื้นดิน มีขีดความสามารถขับเคลื่อนนะครับทิศทางแบบสามมิติ ซึ่งอำนวยความสะดวกในระดับสูงมากนะของการหลบหลีกนะที่อัตราเร็วต่ำ ถูกติดตั้งอุปกรณ์นะครับด้วยคุณลักษณะนะที่จะระบุว่าเป็นอุปกรณ์ของมิตรหรือศัตรู ระบบการนำทางผ่านดาวเทียมนะครับ แล้วก็ระบบนะนำทางเฉื่อย ในขณะที่นะปัญหาที่หนักมากขึ้นนะครับสำหรับยูเครนนะสหรัฐก็ได้ขู่นะที่จะ ตัดหั่นอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ แล้วก็บรรดาข่าวกรองต่างๆ โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนะครับ ต้องการให้คู่หุ้นส่วนยูเครนของเขาเซเลนสกี้นะครับที่จะลงนาม นะแผนสันติภาพโดยเร็วที่สุดฮะ ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์นะครับได้ให้เส้นตายนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะที่เซเลนสกี้ต้องลงนามแผนสันติภาพ ยี่สิบแปด ข้อนั้นนะ ซึ่งภายใต้แผนนั้นนะครับยูเครนเนี่ยต้องทำการยินยอมนะบรรดาพื้นที่อาณาเขต อย่างจริงจังนะครับสำหรับสันติภาพนะ ไครเมีย ลูฮาน และโดเนส จะถูกรับรองนะตามความเป็นจริงโดยทางปฏิบัตินะครับของรัสเซีย รวมถึงโดยสหรัฐ และยูเครนนะครับยังจะต้องยกเลิกนะความฝันเนโต้นะครับแล้วก็ตัดหั่นลดลงนะของบรรดาบุคลากรทางการทหารของพวกเขาอีกด้วย ในทางกลับกันนะครับยูเครนจะได้รับนะบรรดาการรับประกันความมั่นคงนะครับจากทางสหรัฐ แล้วก็แพ็กเกจที่ทรงอำนาจนะครับสำหรับการสร้างขึ้นใหม่นะ มันงานตีกินของทรัมป์นะครับสร้างความตะลึงนะกับเซเลนสกี้แล้วก็บรรดาพรรคพวกยุโรปหรือไม่นะครับเมื่อแผนสันติภาพของสหรัฐ หักหลังยูเครนดังเปาะนะฮะ จากการสนับสนุนปกป้องตนเองนะครับ จนมาถึงขู่ให้ยูเครนนะครับยอมจำนนนะครับสละดินแดนให้กับรัสเซียหน้าตาเฉยฮะ ไม่มีใครนะทำได้นอกจากการ flip flop นะครับกลับไปกลับมาของเขานะฮะ จากที่จะผลิตอาวุธนะ ส่งให้ยูเครน นะเพื่อป้องกันตนเองนะครับจนมาขู่ให้ยูเครนนะครับสละดินแดน จากการคว่ำบาตรบริษัทยักษ์ใหญ่น้ำมันของรัสเซียนะครับเพื่อต่อต้านสงครามนะจนมาจับมือแบ่งผลประโยชน์กับรัสเซียนะครับ ถ้าไม่ใช่ super deal ของเขาใครจะทำได้นะครับพันพันธมิตรยุโรปนะครับจะยอมตามแผนสันติภาพนะของทรัมป์หรือไม่พวกเขาอาจจะยอมรับก็ได้นะครับเพื่อหาบันไดลงนะจากการขี่หลังเสือ วีรบุรุษถังแตกนะครับ ขณะที่ยูเครนนะก็ถูกหลอกไปรบนะครับเพื่อเสรีภาพนะเกือบสี่ปีพังพินาศย่อยยับค่อนประเทศนะครับ แถมยังต้องสูญเสียดินแดนนะครับให้แก่รัสเซียนะครับถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นำพาลูกหลานชาวยูเครนเนี่ยสูญเสียมากมายนะครับและยังต้องยอมนะจำนนลดขนาดกองทัพของพวกเขาลงอีกมหาศาลนะ ยูเครนนะครับเสียหายหนักสุดนะครับเรียกว่าพินาศย่อยยับนะถูกใช้เป็นสมรภูมิรบนะทดสอบ อาวุธและก็กำลังทหารของทั้งสองฝ่ายนะครับคือรัสเซียและเนโต เป็นสงครามตัวแทนนะครับแต่ท้ายสุดนะฮะเจอดัดหลังดังเปาะเลยนะฮะ หมีขาวได้แผ่นดินและทรัพยากรไปอินซีนะครับตีกินทรัพยากรและการลงทุน บูรณาการบ้านเมืองนะครับ บูรณะนะครับบ้านเมืองยูเครนนะครับเป็นเจ้าหนี้รายใหม่นะของยูเครนนะครับ ส่วนสหภาพยุโรปและก็สิงโตนะครับนะเสียค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะเพื่อลองของรัสเซียแล้วก็ทำให้รัสเซียอ่อนแอลงนะครับ หมีขาวนะครับยังได้ทดสอบแล้วก็โชว์บรรดาอาวุธใหม่ๆของเขาเพียบเลยนะครับเพื่อเอาเข้าประจำการอนาคตในกองทัพแล้วก็ยังจะขายอาวุธต่อไปในอนาคต อย่าง Su สามสิบ เอส เอ็ม สอง เป็นต้นนะครับยูเครนนะครับมีแต่เสียกับเสียนะครับโดย โดนหมีขาวเนี่ยตะปบกินนะครับแล้วยังมาเจออินซีนะครับตามเก็บซากต่ออีกนะครับติดตามดูสถานการณ์ต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ